ไปดูภาพบรรยากาศกิจกรรมวันอาสาฬหบูชาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างนะคะ ส่วนที่ศาลาการประเรียนวัดมุจรินทวาปีวิหาร พระอารามหลวงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะพลตรีอุทิศอนันตนานนท์รองผอรมนภาคสี่ส่วนหน้า พร้อมด้วยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พลเอกมณีจันทิพย์ที่ปรึกษากอรมนภาคสี่ส่วนหน้า และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาค่ะเข้าร่วมกิจกรรมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ต่อด้วยการประกอบพิธีทำบุญตักบาตรและร่วมกันเวียนเทียนรอบองค์พระพุทธทักษิณมิ่งมงคล ส่วนที่พุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาสนะคะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและเวียนเทียนเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ค่ะ โดยมีพระครูไพโรจน์ธรรมานุกูลนะคะ เจ้าคณะตำบลลำพูเป็นฝ่ายประธานฝ่ายฆราวาสค่ะ และได้แสดงพระธรรมเทศนาโดยให้ประชาชนนำพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติในชีวิต จากนั้นประธานในพิธีและผู้แทนค่ะ ส่วนทางด้านจังหวัดสงขลานะคะ บรรยากาศวันอาสาฬหบูชาประชาชนต่างออกมาทำบุญตักบาตรกันตั้งแต่เช้าค่ะ โดยบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะ ที่วัดเลียบถนนไทยไซบุรีค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มีพุทธศาสนิกชนค่ะ ซึ่งเป็นพุทธมามกะนำอาหารคาวหวาน ข้าวสารอาหารแห้ง ดอกไม้ธูปเทียน มาร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ภายในวัดเป็นจำนวนมาก โดยพระครูนพกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดเลียบนำพระสงฆ์จำนวน สิบแปด รูปออกเดินบิณฑบาตรับภัตตาหารจากพระพุทธจากพุทธศาสนิกชนค่ะ เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา
ค่ะขณะที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พระราชวิสุทธิกวีเจ้าคณะภาค สิบหก นำคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาต จากนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หัวหน้าส่วนราชการตลอดจนถึงพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอย่างเนืองแน่น โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะกำหนดจัดขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว งดดื่มสุราของมึนเมาลดละเลิกอบายมุขทั้งปวงค่ะ ตลอดจนช่วงเข้าพรรษานี้นะคะขณะเดียวกันที่พระเจดีย์ยักษ์วัดพระเงิน พุทธศาสนิกชนร่วมกันห่มผ้าพระประธาน ภายในศาลาวัดพระเงิน และร่วมกันแห่ผ้าขึ้นห่มองค์พระเจดีย์ยักษ์ด้วยค่ะ
ค่ะ พาไปดู